หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เข้าทลายพลังไทยให้สลายทางสู้เมื่อศัตรูโจมจู่เสียที่มัน คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เพื่อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแค่นำมันมาบ้านเมืองเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนใดยุยงปลุกปั่น
พ่อแม่พี่น้องครับ ลองอ่านสิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้าสุดนี้สิคะ อันแรกอ่านว่าอะไรคะ ไม่เอา ไม่เอาเลือกตั้งก็แปลว่าวันที่สองพวกเราจะมาปิกนิกกัน เราจะไม่เข้าคูหาใช่หรือเปล่า เอา เลือกตั้งพูดพร้อมกันไม่เอาเลือกตั้ง ถ้าเช่นนั้น เราต้องตัดคำว่าเลือกตั้งออกจากผู้ชายคนนี้ใช่ไหม อยากให้ตัดไหม ระวังให้ดีนะคะ ไปแล้วเรามาช่วยกันจับที่ไม่เป็นเพลงไม่งั้นมือพี่สั่นนะไปโดนเขานะ เอาเอาเลย เออ